ขัรถตับรดจาราจรเหนื่อยพพรพรอลักพักผ่อนจอดหลับนอนสบายขับรถขาดเข็มขาดนีรภัยขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกสวัสดีครับพี่น้องบ้านโนนทรายคำหมู่ที่7ตําตำบลสว่างอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครที่เคารพรักทุกท่านในวันนี้ขอนำเรื่องปัญหาอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอพนานิคมของเรา มาเป็นประเด็นหลักในการพูดคุยจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ที่น่าเป็นห่วงในปัจจุบันที่ทําให้มีผู้ติดเชื้อและผู้ที่เสียชีวิตทั่วโลกโดยมีการระบาดรอบที่สองแล้วนั้นโรคดังกล่าวได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปแต่แล้ควคาปินจริงสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันที่พี่น้องอาจจะหลลืมไปก็คืออุบัติเหตุทางถนนพบปีหนึ่งหงจะมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บเป็นจนํานวนมาก เกิดเหตุขึ้นทุกๆวันจากสถิติข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมีผู้เสียชีวิตจากการขับขี่รถจักรยานยนต์มากถึงร้อยละ49ในกลุ่มนี้เสียชีวิตด้วยการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะมีสูงมากถึงร้อยละ76ผู้ที่เสียชีวิตไม่ได้สูงหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยร้อยละ90ในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนพบว่าร้อยละ75 เกิดอยู่ห่างจากบ้านตนเองไม่เกิน5กิโลเมตรผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยจะได้รับบาดเจ็บมากกว่าผู้ที่สวมหมวกถึง8เท่าหากสวมหมวกนิรภัยขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็ว50กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสามารถลดการบาดเจ็บที่ศีรษะในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้ถึงร้อยละ4 3ถึงแม้ว่าการใส่หมวกนิรภัยไม่สามารถป้องกันอุบัติเหตุได้โดยตรงแต่ก็ช่วยลดความสูญเสียได้ด้วยเหตุนี้ เพื่อให้มีหมู่บ้านต้นแบบป้องกันอุบัติเหตุโดยการขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซนต์อำเภอพนานิคมของเราจึงได้เลือกหมู่บ้านของเรานี้เป็นหมู่บ้านต้นแบบดังกล่าวโดยการพร้อมใจกันผู้นําชุมชนกรรมการหมู่บ้านพี่น้องอสมอและผู้แทนโครเรือนในหมู่บ้านของเราจึงได้ทําประชาคมเพื่อออกมติเป็นประชาคมหมู่บ้านเมื่อเดือนธันวาคม2563ที่ผ่านมา ให้พวกเราทุกคนได้ถือปฏิบัติตนเองและแนะนําให้คนที่อยู่ในครอบครัวเพื่อนบ้านในการป้องกันการเสียชีวิตและพิการจากการที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยมีข้อสําคัญในการเป็นมติประชาคมมีอยู่4ข้อดังต่อไปนี้ข้อที่1เราจะจัดหาหมวกนิรภัยให้ตนเองคนในครอบครัวและบุตรหลานให้เพียงพอต่อการใช้งานข้อที่2 เราจะเลือกใช้หมวกนิรภัยที่อยู่ในสภาพดีสีสว่างมีสายรัดคางและจะเปลี่ยนทุก3ปีข้อที่3เราจะสวมหมวกนิรภัยพร้อมใส่สายรัดคางไม่ว่าจะขับขี่รถจักรยานโดนไปใกล้หรือไกลทุกครั้งข้อที่4ผู้นำชุมชนกรรมการหมู่บ้านอสมอกระบวนกรชุมชนและคนในหมู่บ้านของเรามีสิทธิ์ให้คำแนะนำตักเตือนแก่พี่น้องของเราผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาติประชาคมนี้ พี่น้องทุกท่านครับเราไม่สามารถร่วงรู้ได้เลยว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใดถึงแม้ว่าเราจะไม่เมาเราขับขี่รถเก่งแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ใช้รถใช้ถนนเพียงคนเดียวหากเราเกิดโชคร้ายก็อาจจะมีคนเมาคนขับรถเร็วขับรถมาชนเราและทําให้เกิดอุบัติเหตุทําให้เสียชีวิตรหรือพิการได้ในการนี้ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอําเภอพนานิคม จึงขอให้ท่านได้สวมหมวกนิรภัยพร้อมใส่สายรัดคางไม่ว่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปใกล้หรือไกลทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนที่ท่านรักด้วยความปรารถนาดีจากนายสุวิชานชัยโกมลนายอำเภอพนานิคมพันตำรวจเอกถาวรโครชุมผู้กำก,กับการสถานีตำรวจปูทอนพันานิคมพันตำรวจโทธนากรหันจางสิทธิ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจปูทอนสว่างพันตำรวจโทภาคกรนุตแสง สารวัตรสถานีตำรวจปูทรนาไนาแพทย์หญิงกัญญาพักศิลารักษ์ผู้อํานวยการโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟันอาจารโรนายเทดศักิ์จุนนีสาธารณาสุขอําเภอพานานิคมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งผู้อํานวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตําบลทุกแห่งกำนันทุกตำบลผู้ใหญ่บ,บ้านทุกหมู่บ้านและพี่น้องอาสาสมัครสาธารณาสุขประจำหมู่บ้านทุกคนก่อนจากกันวันนี้จะลืมนะครับว่า หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านต้นแบบขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภย100ัยร้อยเปอร์ซจะไปใกล้หรือไกลทุกคนต้องสวมใส่หมวกนิรภัยที่คุณภาพดีมีสายรัดคางทุกผู้ทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ